เมื่อวานเนี่ยตลอดทั้งวันนะคะที่เกาะติดกันอยู่ตั้งแต่ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจต่อมาเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายร่างออกมาแล้วก็มายังจุดเกิดเหตุในพื้นที่ถนนวิภาวดีรังสิตค่ะบริเวณจุดนี้มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณด้วยแน่นอนเป็นความเชื่อของคนไทยนะคะติดตามพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ธูปถูกจุดขึ้นกลางพิธีเชิญวิญญาณครูและนักเรียน โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เพลิงไหม้รถทัวร์ทัศนศึกษา บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า เพื่อนำทางกลับบ้าน ตามความเชื่อมาแต่โบราณ ไม่ให้เป็นวิญญาณเร่ร่อน เชื่อมจิตผ่านสายสิญจน์ที่โยงกับชื่อผู้เสียชีวิตบนผ้าขาว มีข้าวปลาอาหารเตรียมไว้ จากนั้นเจ้าหน้าที่แจกธูปหนึ่งดอกให้ญาติ กล่าวเชิญวิญญาณกลับบ้าน โดยการเรียกขานชื่อ และภิกษุสงฆ์สี่รูปสวดมนต์ประกอบพิธี นำพาและอนุโมทนาบุญพิธีเชิญวิญญาณมักเป็นความเชื่อกับผู้เสียชีวิตที่ประสบอุบัติเหตุกระทันหัน เช่นรถชน จมน้ำ พลัดตกอาคาร โดยเชื่อว่าวิญญาณจะไม่ไปผุดไปเกิด และจะวนเวียนอยู่ในที่หมดลมหายใจ ญาติจึงต้องทำพิธีเชิญวิญญาณไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา โดยระหว่างทางญาติจะต้องโยนเหรียญเมื่อผ่านทางแยกหรือสะพาน เพื่อไม่ให้วิญญาณหลงทาง และเมื่อถึงประตูบ้านต้องจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือนเพื่อให้วิญญาณเข้าบ้านได้ อีกนัยยะหนึ่ง พิธีเชิญวิญญาณเปรียบเสมือนการเยียวยาจิตใจของญาติให้คลายจากความเศร้าโศกเสียใจ ประกอบมาลีพันธ์ถ่ายภาพ ณัฐดนัยใหม่ซ้อน สนามข่าวเจ็ดสี รายงาน
จากที่ขบวนเคลื่อนออกมานะคะจากที่ทางโรงพยาบาลตำรวจก็จะมายังจุดนี้ก่อนก็คือจุดที่เกิดเหตุและจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะครบทั้งห้าขบวนเสร็จสิ้นเมื่อคืนนี้เราก็ได้เห็นภาพที่ไปถึงที่อุทัยธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ